ไม่
วันนี้อยู่กับเอ้ยอะไร
ดู
วันนี้อยู่ที่ไหนครับ
ไม่เอาไม่เปิดอย่างนี้ แล้วทีเนี้ยกูจะพูดว่าสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมมิสเตอร์พอลใช่ไหม
โอ้ยบอ
ก็พูดว่า NCP
ไม่มาแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมมิสเตอร์พอล เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาสัมภาษณ์ผู้ท่องเที่ยวแต่ละคนกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปตามกัน
คุยอะไรสัตว์
แล้วตอนนี้นะครับ เราก็มาอยู่ที่จุดพักรถก่อนที่จะไปเดินทางต่อนะครับ นี่ผมเพิ่งตื่นเองนะครับง่วงมากเลย อย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะครับทุกคน
สวัสดี Socialcam สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาเป็นพอ
รู้จักกิตนัทเลิศฤทธิพรกุลไหมไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตัดครับตัดครับ คุณจอครับคุณจอครับ ตี
เดี๋ยวกูต้องทำอะไรวะ
แบงค์ซิตี้
โอ้มันดำปีเลย
โอ้มันดำปีเลยโอ้มันดำปีเลย
ฝากไว้เลยนะปิงเมืองหินนะ ชุดลาย
อะไรนะ
นี่ครับตอนนี้เราอยู่กับ แรงนะแล้วก็จ้องนะครับ
พูดมากมาก
ดูครับจ้องเขาทำอะไรอยู่
เหมือนอยู่บ้านโดนแม่ปิดปากนะครับคนนี้
ไอ้ที่มัน โคผมยาวจังวะ
อะไรนะ
นี่ก็นัดนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วนี่ก็บินนะ
เสือก บัง
อันนี้ก็คือคุณยามนะครับ กูจะถามทำไมวะ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่
ที่ไหนอะ
คาร์ดิโอเดอเซริโอ ไอ้วินวินที่ไหนวะ
มุกมึงห่างมากอ่ะโอ้
นี่เพิ่งที่ไหนนะที่ไหนนะ ที่ไหนนะ เดี๋ยวผมขึ้นไว้เป็น ชื่อข้างล่างแล้วกันนะครับอย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะครับช่วงนี้
ไม่ต้องใส่
โควิดนะครับดูอย่างคนนี้นะครับใส่แมสด้วยนะครับ เอ้ย
ร้อนเนี่ย
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ข้างในแล้วครับเดี๋ยวมาสอบถาม จ้องครับจ้องครับเป็นไงบ้างครับที่นี่
โอเคครับสวยดี
เอ้ย
วิวสวย ดูแล้วสบายตาดี
โอ้โห เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับนี่ทุกคนก็กำลังนั่งชิวๆอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปถ่ายรูปต่อ นี่
ภาพจะสวยเอาคนเฉยๆ
เฮ้ยไอพีทำค้างไงนะ
นี่กูเอ๋อวะกูอยู่พวกเนี้ย
บังอะไรนะ
เป็นโกโปรค้าง
โกโปรมึงกากไม่ใช่อะไรเว้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับเหนือแล้วครับ บังไอ้นี่เอ๋อครับ
พออย่าเพิ่งถ่าย แล้วตอนนี้นะครับเราก็ถึงที่พักแล้วนะครับหลังจากผมเพิ่งตื่น มาจากในรถนะครับ ผมโคตรง่วงเลยครับตอนนี้
ง่วงจริงครับ
เดี๋ยวไปเชิญชมบรรยากาศที่พักกันนะครับ
ทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นลิฟต์เป็นครั้งแรกนะครับผม
ขาแปดเลยเหรอเนี่ยเตี้ยอ่ะ กูกระโดดไปก็ถึงนะขาแปด
เป็นอะไรกูเหี้ยแข็งสับ
ต้องต่อยกันหน่อยเว้ย
ทักทายกล้องหน่อย Socialcam
ตรงนี้ เราแค่ตกแต่งให้สวย
ว้าว
เอ้ย
นี่ก็จ้องนะครับกำลังนั่งชิลอยู่นะครับ จ้องนะทำอะไรครับจ้อง
นั่งดูของเพื่อน
ว้าวเท่จังเลยเล่นบอกคริปโตด้วย ดูนะฮะ
ช่วงแรกเล่าน้อยกว่าช่วงสอง
เนี่ยวินวิน
เอาแค่ช่วงแรกช่วงเดียวใช่ไหม
นี่คือเพื่อนเรานะวินวินตอนนี้คือนัทนะครับ ไปดูแตงกันดีกว่านะครับ เขาหนีจากน้องมาเพื่อมาพัทยานะครับ ฮะ
บอมคริปโต
นี่สิวนิด
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่โอเชียนสกายนะครับท่าเรือ อยู่กับคุณจ้องจ้องตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นมากเลย
โอ้เสียงมึงโคตรตอแหลเลย
นะครับทีละคนทีละคนไม่ต้องรีบนะครับทีละคนนะครับทีละคน
ขอบคุณครับ มายัง
ไปดูนะครับ
เผื่อมึงอยากเล่นเรา แต่ตอนเนี้ยทีมกูเป็นรองใช่ป่ะ เวลาที่ทีมเราเป็นรองเราไม่ควรละ หรือแรกได้เว้ย
กินอะไรอ่ะ
อะไรก็ได้ กูเล่นตั้งรับ
เอาฟลามิงโก้หนึ่ง
เราเจอทีมที่แข็งที่นะครับแล้วในตัวเกมเราค่อยมาหาจุดอ่อน แล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้รับประทานอาหารเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวดูกันว่า ไปไหนต่อดี ยังไม่รู้เลย ไปดูกันครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไป สาดคลื่นกันสักนิดเป็นไงครับตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นครับ
โอ้ยตื่นเต้นไหมครับ
ไม่ตื่นเต้น
ไม่ตื่นเต้นเหรอครับ มานะครับ
สวัสดีครับผมพีพีนะครับ วันนี้ก็จะมา พามาดูรายการสัตว์ป่านะครับ ท่องโลกกว้างนะครับ นี่ครับ นี่คุณวินนะฮะ ดูครับ เขากำลังทำอะไรกันครับผม ดูนะ เอ้ยเอ้ย